ลดความเสี่ยงข้อมูลสูญหายโดนแฮ็กด้วยการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์เนี่ยมีวิธีไหนบ้างนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆ มาให้เพื่อนได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้คลิปวันนี้ก็จะเป็นการแนะนำน้องพูดคุยกันดีกว่านะครับผมทุกคนต่างรู้ดีนะว่าทุกวันนี้การเก็บข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเรารู้จักใช้งานท่องอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะโดนแฮ็กข้อมูลโดนโจมตีจากมัลแวร์ไวรัสต่างๆหรือแม้กระทั่งเป็นอุบัติเหตุที่เราสามารถทำเองทำให้ข้อมูลเนี่ยสูญหายได้เองเช่นคอมพิวเตอร์โดนน้ำคอมพิวเตอร์ตกอ่า external hard disk ตกอย่างเงี้ยผมหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในเรามือถือคอมพิวเตอร์เนี่ยโดนขโมยไปทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้เลยนะวันนี้ผมจะพามาพูดคุยเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนะว่าจะเก็บข้อมูลยังไงให้ปลอดภัยมากที่สุดที่จริงผมเคยพูดสิ่งเหล่านี้ไปเยอะแยะแล้วแหละในหลายๆคลิปนะผมก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปเจาะจงเนาะการเก็บข้อมูลเนี่ยบางคนนะถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะอาจจะเก็บไว้บนอ่าได C หรือว่าได D อย่างนี้นะผมอันนี้คือการเก็บแบบ local นะครับ local ก็คือเก็บไว้บนเครื่องนั่นแหละนะครับหรือแม้กระทั่งไฟล์รูปภาพอะไรต่างๆที่เราถ่ายบนมือถือเนี่ยมันก็จะเก็บบนเครื่องใช่ไหมล่ะแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำเนาะในการเก็บข้อมูลเนาะเก็บไว้แบบเนี้ยความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงเนาะแบบประมาณว่าแบบอย่างที่ผมบอกนั่นแหละอ่าโดนไวรัสโดนแฮ็กข้อมูลอ่าฮาร์ดดิสก์พังอย่างเงี้ยนะครับผมทำให้ข้อมูลได้ดีของเราเนี่ยหายไปเลยนะแล้วจะทำยังไงให้ข้อมูลของเราเนี่ยเวลาอะไรต่างๆที่มันพังหรือว่าโดนแฮ็กข้อมูลต่างๆทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะเราจะเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์นะผมคลาวด์คือยังไงนะผมคลาวด์เช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างที่ทุกคนรู้จักเลยนะก็คือ Google เอา Google หลายคนคงรู้จัก Google Drive เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลที่เป็นของ Google เนาะซึ่งเขาจะมีมาให้ฟรีประมาณสิบห้าจิกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมนี่บางคนอาจจะใช้วิธีการเก็บไว้บนนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันก็ก็ค่อนข้างจำกัดนะครับผมในส่วนตัวของผมเนี่ยผมเก็บไว้ที่ไหนนะผมจะใช้ service ของ Microsoft เป็นหลักนะครับผมซึ่งผมจะใช้ OneDrive นะ OneDrive จะเหมือนกับ Google Drive ต่างแค่เจ้าของแบรนด์นะผม Google Drive เป็นของ Google OneDrive เป็นของ Microsoft นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมีฟรีให้เหมือนกันเนาะคือนี้ผมจะบอกแค่วิธีการเฉยๆนะว่าจะเก็บข้อมูลไว้ยังไงนะผมส่วนในเรื่องการศึกษาว่าไอ้ Google Drive มันคืออะไร OneDrive มันคืออะไรเพื่อนอาจจะใช้วิธีการเอาคำคำที่ผมบอกเนี่ย OneDrive Google Drive เนี่ยไป search แล้วก็ดูวิธีการว่ามันมีวิธีการใช้งานยังไงมีวิธีการเอาข้อมูลเข้าไปเก็บยังไงเนาะซึ่งผมก็เคยทำคลิปไว้หลากหลายแล้วแหละในส่วนของ OneDrive นะครับผมอันเนี้ยผมจะเก็บข้อมูลไว้บน OneDrive นะครับผมซึ่งถ้าแบบเกิดวันใดวันหนึ่งอะไรต่างๆคอมผมพังผมเจ๊งอะไรเนี่ยผมสามารถใช้ Email ของ Microsoft เนี่ยเช่น Hotmail หรือว่า Oulook Mail เนี่ยสามารถล็อกอินเข้าไปเอาข้อมูลมาใช้งานได้เลยนะผมเนี่ยคือ Status พวกนี้คือมัน sync ขึ้นไปบน OneDrive ซึ่ง sync ขึ้นไปบน OneCloud เรียบร้อยแล้วนะครับคือใช้อินเทอร์เน็ตในการ sync เนาะในส่วนของ OneDrive ของ Microsoft มีพื้นที่ให้ให้ห้าจิกนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากเก็บมากกว่านั้นคงต้องซื้อ plan ที่เป็นอ่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับผมจะได้พื้นที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่จิกหรือว่าหนึ่งเทราไบต์เนาะถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามเนาะที่ Line นะผม Line Shop Line ที ไอ Team Shop ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เนาะหรือจะเข้ามาในกลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนกันนะผมเป็นกลุ่มของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้านะผมจะได้พื้นที่ในส่วนของ OneDrive เนี่ยหนึ่งเทราไบต์นะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากๆเนาะเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ดูนะขนาดไดดีของผมเนี่ยยังมีพื้นที่แค่สองร้อยจิกเองนะผม OneDrive เนี่ยมีพื้นที่ตั้ง หนึ่งพันยี่สิบสี่จิกถือว่าเยอะมากนะอันนี้ก็จะเต็มละเก็บวิดีโอไปแป๊บเดียวนะไฟล์ส่วนมากของผมเนี่ยจะเป็นไฟล์ที่แบบผมไม่ได้มองว่ามันจำเป็นเนาะผมก็เลยเก็บไว้บนไดดีแต่ว่าไฟล์ที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยอันเนี้ยผมจะเก็บไว้บน OneDrive เลยนะผมสามารถ restore ได้ถ้าเผลอลบข้อมูลไปนะผมคอมพิวเตอร์พังฮาร์ดดิสก์พังอะไรต่างๆ login Email เข้าไปเอาข้อมูลกลับมาได้เหมือนเดิมนะผมวิธีการต่างๆเพื่อนๆไปเรียนรู้เองเนาะในส่วนของการดึงข้อมูลอะไรกลับมาต่างๆนะผมแล้วแต่คนถนัดนะผมจะใช้เป็น Google Drive ก็ได้ใช้เป็น OneDrive ก็ได้จะใช้เป็น iCloud ของ Apple ก็ได้จะใช้เป็น Dropbox ก็ได้นะครับผมใช้งานได้เหมือนกันเนาะแต่หลักๆก็ อย่างที่บอกทุกทุก service เนาะทุกบริการมีค่าใช้จ่ายหมดเนาะจะมีฟรีแค่ไม่กี่จิกนะผมแต่ถ้าอยากเก็บมากกว่านั้นก็ต้องซื้อบริการของเขานะในส่วนของอ่า OneDrive เนี่ยผมมองว่าคุ้มสุดละได้เยอะสุดแล้วนะผมหนึ่งพันยี่สิบสี่จิกแล้วก็ในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะครับผมโอเคลองศึกษาไปเนาะ keyword สำคัญเนาะในการพูดคุยกันวันนี้ก็คือการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์นะไฟล์เอกสารอะไรต่างๆของเราไฟล์ Microsoft Office Word Excel PowerPoint หรือว่ารูปภาพอะไรต่างๆที่เรามองว่ามันสำคัญจริงๆมันหายแล้วเราจะรู้สึกว่ากังวลกับมันจริงๆรู้สึกว่าเครียดมากเวลามันหายนะให้นะเก็บงานไว้บนคลาวด์จะดีที่สุดนะครับผมเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราเราไม่สามารถเรียกมันกลับมาได้นะอันนี้เล่าปิดท้ายแล้วกันเนาะเคยอันนี้เคยเจอนะผมลูกเพจหรือว่าคนในช่องติดตาม ที เอ ที นี่แหละนะผมก็ทักบอกว่าเอ้ยพี่ครับโดนมัลแวร์โดนไวรัสโดน ransomware เรียกค่าไถ่จะเอาไฟล์กลับมาได้ไหมผมเครียดมากเลยกังวลมากเลยอันนี้คือเขาโดนมาหลายคนมากผมก็เลยอยากมาเตือนเรื่องนี้นะให้ทุกคนตระหนักมากๆเนาะในการเก็บข้อมูลเนาะหรือบางคนอาจจะสำรองไว้ที่ ยู เอส บี นะผมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าสมมุติเราเก็บรายงานไม่อยู่บน ยู เอส บี ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเราเอา ยู เอส บี เนี่ยมาจุ๊บเข้าที่แล็ปท็อปของเราถ้าแล็ปท็อปของเราโดนไวรัสมันก็โดนด้วยอยู่ดีนะซึ่ง service อะไรต่างๆของพวก พื้นที่เก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์เนี่ยเขาจะมี Security ในการป้องกันข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วเนาะไม่ให้ malware หรือว่าไวรัสเนี่ยมาทำลายข้อมูลของเราได้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะฝากไปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจเนาะในส่วนของ OneDrive หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกหรือว่าหนึ่งเทราไบต์เราสามารถเข้าไปที่ดูเราเข้าไปดูที่ลิงก์ TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเสมอเนาะใครที่ปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ